4K 60 Y นะครับ 60 Y จะโอเคกว่า 60 Y จะชัดเจนกว้างกว่านะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour วันนี้ก็ วันที่รอคอยนะครับผม GoPro Hero 10 Black นะครับตัวใหม่ล่าสุดของ GoPro นะครับตัวนี้นะครับ ตัวเรือธงเลยนะครับบางคนบอกว่ารุ่นนี้แบต ไม่ทนเพราะอย่างนั้นก็คือหมายความว่าแบตหมดเร็วนะครับ เพราะว่ามันมีจอตรงด้านนี้ด้วยไงมันมีจอตรงด้านหน้านะครับ มันเลยทำให้ดึง กระแสมากไปเพราะนั้นเขาเลยทำรุ่นนี้เขาก็ จะทำแบตให้มัน กระแสมากขึ้นนะครับ ความจุของแบตมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ทนแล้วก็หาแบตสำรองมาใช้นะครับ อย่างน้อยก้อนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า40นาทีแล้วล่ะ40นาทีนี้เราถ่ายคลิปได้เยอะแยะแล้วครับ แต่ได้ถ่ายได้เฉลี่ยถ้าเฉลี่ยถ่าย40นาทีนะ ก็ได้หลายคลิปแล้วครับ ปกติมันประมาณชั่วโมงกว่าครับชั่วโมง50 1ชั่วโมง50นาทีต่อก้อนนะครับ1ชั่วโมง30นาที1ชั่วโมง50นาทีอันนี้แบบ ถ่ายแล้วก็ดับถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้วก็พักถ่ายแล้วก็หยุดแต่ไม่ได้ปิดเครื่องนะ น่าจะประมาณนั้น ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ GoPro 9 นะครับใช้ GoPro 9 ก่อนหน้านี้แต่ว่า ขายไปแล้วครับไอตัว GoPro 9 ก็ให้ เพื่อนสมาชิกเอาไปใช้แล้วล่ะครับขายไปแล้ว ก็เลยเอาต้นทุน GoPro 9 มาเพิ่มตังซื้อ GoPro 10 ตัวนี้นั่นเองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะดูก่อนนะครับ ว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างอันตัวนี้จะเป็น เมมนะครับตัวนี้นะจะเป็นเมมตัวใหม่เลยตัวนี้จะซื้อของ SanDisk ของแท้ในคลิปถ้ากรณีของแท้นะครับ ตัวหนังสือมันจะคมชัดตัวนี้นะคำว่า SanDisk นะครับ Extreme Pro นะครับ Extreme Pro เท่านั้นนะครับสำหรับซิม สำหรับเมมตัวเก็บข้อมูลนะครับ ความเร็วจะต้องไม่ต่ำกว่า90นะครับตัวนี้ สำหรับใช้ในการบันทึก ระดับ Ultra 4K ถ้าเป็น Ultra อย่างเดียวก็ไม่พอนะ Ultra อย่างเดียวก็ไม่พอนะครับ ความเร็วมันประมาณ65 80 อย่างเงี้ย Ultra 80 แต่ถ้าเป็น Extreme เนี่ยเวลามันเขียนข้อมูลต่างๆลงไอ้ disk นะ มันจะเร็วพอมันเร็วความละเอียดของภาพมันก็จะตามมาทัน ภาพก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องตัวนี้ดูก่อนนะครับวิดีโอก็ถ่ายได้สูงสุดได้ 5.3K นะครับ 60 เฟรมนะครับ 4K นี่ 120 เลยนะ โอ้โห 4K 120 เลยนะครับ แต่ของตัว GoPro 9 4K ได้ 60 นะครับ แล้วก็ไอ้ 5K ได้ 5.0 นะครับ ได้ 30 เฟรม แต่ตัวนี้ได้ 5.3 5.3 นะครับ 5.3 ล้านพิกเซลได้ 60 เฟรม ตัวนี้นะครับ ของตัว GoPro 9 ตัว GoPro 10 นะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ อันนี้ก็ กระทัดรัดนะครับ เวลาเราไปตลาดไปถ่ายอะไรแล้วก็สามารถมันจะ เดินทางสะดวกได้ตัวนี้นะก็จะสะดวกในการใช้งานนั่นเองตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีสายชาร์จแล้วก็มีตัวกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บัตรรับประกันต่างๆนะครับ ยังไม่ได้เขียนเลยนะครับ บัตรรับประกัน ก็ยังไม่ได้เขียนนะครับ บริษัท เมนทาแกรมนะครับ เมนทาแกรมนะครับ ก็จะมีพวกโลโก้อะไรต่างๆที่เขาแถมมาให้นะครับ อะไร LC นะครับแล้วก็จะมีพวก ของ GoPro ให้ไปติดนะครับ ติดหมวกติดรถอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูกล้องกันก่อนนะครับ เรามาดูกล้อง กล้องรู้สึกว่า ผิวของมันจะ เหมือนแตกต่างกับ GoPro 9 นะครับ ผิวของมันน่าจะแตกต่างกับ GoPro 9 เลยครับ จะละเอียดกว่า เนื้อจะละเอียดกว่า GoPro 9 นะครับ ตัวนี้นะ เนื้อจะละเอียดกว่าเหมือนไอ้ GoPro 9 เนื้อจะรู้สึกว่าจะเนียนนะครับ เนียนสวยกว่า แต่ GoPro 10 นี่มันจะออกดำๆนะครับ เนื้อของตัว GoPro 10 นี่ จะออกคล้ายๆเป็นก้องแก้งเหมือนพลาสติกสักอย่างหนึ่งนะครับ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ไม่สู้ GoPro 9 นะ อันนี้คือพูดถึงเรื่องรูปร่างแล้วก็เรื่องวัสดุที่ใช้ GoPro 9 ดีกว่าครับ ส่วน GoPro 10 นี่ค่อนข้างจะก้องแก้งหน่อย มันพลาสติกยังไงไม่รู้นะครับ สีก็เปลี่ยนไปแล้วก็มีเลข 10 อยู่ตรงด้านนี้นะครับ สีก็จากเป็นสีฟ้านะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ลอกอันนี้ออกนะ นะครับลอกออกแล้วก็ หากระดาษทิชชู่มาเช็ดก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็มาดูแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ GoPro นะครับ 1.72 มิลลิแอม เรามาดูซิม mem ก่อนนะครับ เรามาดู memory ก่อน ผมมี mem อยู่2ตัวนะครับ จะสังเกตว่าตัวหนึ่งนะครับ สั่งมาจากตัวนี้นะครับ สั่งมาจากของจิ๊บนะครับ ของจิ๊บ นี่ผมจะแนะนำเลยนะของจิ๊บนะครับ นี่จะเป็นของจิ๊บจะออกสีแดงๆนะครับ จะเป็น Made in China นะครับ ตัวนี้นะ คุณภาพจะไม่ดีนะครับ อย่าใช้นะครับ เนี่ยสั่งมานะถ้าเป็น Made in China นะ ผลิตในจีนตัวนี้นะครับ ผลิตในจีน มันจะออกแดงๆแดงๆชมพูนะครับ เกรดต่ำนะครับ อีกตัวหนึ่งเหมือนกันเลย แต่ผลิตที่มาเลเซียตัวนี้นะครับ ตัวนี้แหละให้ใช้ตัวนี้นะครับ ให้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดูตรงนี้แหละครับ Made in Malaysia เห็นไหมตรงนี้แหละครับ Made in Malaysia เนี่ยตรงนี้ให้ใช้ตัวนี้นะครับ อย่าไปใช้ Made in China นะครับ อันนี้ Made in Malaysia นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็ไว้ใจได้นะครับ ไว้ใจได้ แต่ถ้าเป็น Made in China ไม่แน่นะครับ แฮงนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ซื้อมา400กว่าบาทเสียเงินทิ้งเลยครับตัวนี้นะ เอาไว้ไปใส่งานต่ำๆก็ได้เห็นไหม Made in China นะครับ เกรดไม่ถึงนะครับ ตัวนี้นะ ออกชมพูตัวนี้นะเห็นไหมครับ ออกเนื้อชมพูเห็นไหม ออกแดงชมพูนะครับ ตัวนี้นะ คมชัดไม่เบลอนะครับ แต่ ออกชมพูและ Made in China ก็ผมแนะนำอย่ามาใช้เลยครับ ซื้อมาให้ดูว่า Made in อันนี้จะออกส้มเห็นไหม ตัวนี้นะครับจะออกส้มหน่อยจะเป็นโทนแดงส้มเนี่ย ตัวนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้จะชัวร์กว่านะครับ อันนี้พูดถึงการ ใส่ของ ซิมนะครับ การเลือกใช้ไอตัวเก็บข้อมูลนะครับ ตัวนั้นก็เอาเก็บไว้นะครับ โอเค ก็ ใส่ถ่านลงไปนะครับ ต้องกดแน่นๆนะ ถ้าไม่แน่นมันก็จะมีปัญหานะครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวก็จะมาทำการเปิดดูนะครับ โอเคติดขึ้นมาแล้วได้แล้วนะครับ ติดขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Custom นะครับ ACK 30 เฟรม linear นี้เราก็จะมาปรับเป็น Custom ผมจะใช้ Custom นะครับ Custom ตั้งค่า Custom ก่อนนะครับ เร็วขึ้นนะรู้สึกว่ามีความเร็วขึ้น เร็วมากกว่า ของไอ้ GoPro 9 นะครับ มีความเร็วมากกว่านะครับ Custom 4K ปรับเลน linear เลน wide นะครับ อันนี้ก็จะ Hyper Smooth นี่ boost ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ Hyper Smooth เลน linear นะครับ โอเค เป็นเลน wide นะครับ ปรับเป็นเลน wide เฟรมก็เอา 30 ก่อนนะครับ 30 เฟรมนะครับ โอเค อันนี้ก็ ปรับใช้งานได้นะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับว่า เรามาดู Pro Tune ก่อนนะครับ Pro Tune Rate bit นะครับ ให้ปรับไปที่สูงสุดนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าปรับมาไว้ standard มันจะภาพมันจะไม่ละเอียดนะครับ ต้องปรับ rate ไว้ที่ rate สูงสุดตัวนี้นะครับ ปรับไว้ที่ rate สูงสุดเลยนะครับ เบส rate bit นะครับ rate bit high นะ โอเค shutter auto ครับ shutter auto นะ EV นี่ตัวนี้0นะครับ บวกไว้ 0.5 นะครับ บวกไว้ 0.5 นะครับ เพื่อที่จะทำให้ภาพสว่างขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ชดเชยความสว่างตัวนี้นะ บวก 0.5 ตัวนี้นะครับ EV บวกไว้ 0.5 นะ ไม่ต้อง0นะครับ อันนี้บวก 0.5 ถ้าลงมาก็จะเป็น0ขึ้นไปเป็น 0.5 คือเวลาเราถ่ายมาภาพมันจะสว่างขึ้นนิดหนึ่งนะครับ มันจะไม่ให้ภาพมืดดำเกินไปตัวนี้นะ แล้วก็ ISO min 100 ISO max เนี่ยมันเยอะเกินนะ 1,600 เราปรับไว้สักประมาณ 800 ก็พอนะตัวนี้นะ ชดเชย เพราะว่าเราไม่ได้เน้นถ่ายที่มืดเยอะละตอนนี้ ถ้าเราปรับสูงมันจะเป็นเม็ดเยอะนะครับ เม็ดมันจะเยอะนั่นเอง white balance ก็ auto ไว้ก่อนตัวนี้นะ Color นะครับ Color จะต้องเป็น GoPro นะครับ อย่าไปเป็น Natural นะครับ ตัวนี้นะ Color จะต้องใช้ GoPro นะครับอ๋อตัวนี้เดี๋ยวอ๋อตัวนี้เป็น Natural นะครับ Natural นะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวดูก่อน เราก็มาดูการปรับเบื้องต้นกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น Loud Audio นะครับ เสียงรอบๆปิดไว้นะครับปิดเสียงรอบๆโอเค เสียงธรรมชาติ เอาขึ้นนิดหนึ่งก่อนเอาโลนะเอาต่ำนะครับ วินนะครับวินก็ เปิด on ไว้นะครับตัวนี้นะวินก็เปิด on ไว้นะครับ ก็คือเปิดตัว ป้องกันนะครับป้องกันลมนั่นเองนะครับ เปิดตัวป้องกันลมไว้ตัวนี้นะครับ แสงจากไอ้กระจกผมนะมันจะเป็นวงเป็นวงอยู่จะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ จะเป็นวงเป็นวงอยู่ตัวนี้การตั้งค่าอื่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของเมนู กลุ่มนี้ตัวนี้แล้วแต่เราจะใช้ไม่ใช้ครับตัวนี้นะ นี่แล้วก็ผมก็จะไม่ใช้นะครับ อันนี้ตาราง ปิดตารางนะครับ โอเคปิดตารางละ แอป Wi-Fi นะครับ Wireless Connection on off ครับ นี่ off Wi-Fi แล้วนะครับ GPS แล้วก็แอปก็ปิดนะครับอันนี้เราต้องปิดทั้งสองอย่างเพื่อจะได้ประหยัดไฟด้วยตัวนี้นะ อันนี้ก็ General นะครับเรามาดู General Beep Volume นะครับแล้วก็เป็น Low ปิดนะครับ Beep Volume จากที่เราตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูนะครับผม GoPro 10 นะครับก็ ถือว่าสุดยอดแล้วครับก็ดีกว่าไม่มีใช้นะครับอย่าไปติมันเลยนะครับ ของเขาทำมาดีแล้วล่ะเนาะนะครับ เราปรับแต่งเอานะครับอยากได้แบบไหนแล้วก็ปรับเอาได้นะครับผม สุดยอดแล้วครับ แบตก็เตรียมแบตสำรองไว้นะครับ เตรียมแบตสำรองไว้หลายๆก้อนนะก็แล้วกันนะครับ ถ้าแบตไม่พอก็ถ่ายแต่ละรอบก็ นั่นแหละครับ Time Lapse อ๋อตรงนี้ครับ ไปเลย ใช้ธรรมดานะครับ linear 4K linear 30 เฟรม ธรรมดา ก็มี super smooth นะ เหมือนเดิมเราจะทดสอบเหมือนเดิมกับ GoPro 9 เลยนะครับ เทียบคุณภาพเลย ประมาณนี้ขวามือ เดี๋ยวผมจะไปรับนักเรียนก่อนเลิกเรียนกันที่โรงเรียนชุมชนกันนะครับวันนี้ โอ้ ยอดเลย นะครับ โอ้นักเรียนจะเลิกแล้ว เรียนจะเลิกแล้ว โอ้ก็ แบตเตอรี่มาอยู่ ตรงบริเวณนี้นะครับ รถจักรยานเหมือนเดิมวันนี้ก็ใช้จักรยานเหมือนเดิม จักรยานไฟฟ้า ทดสอบกล้อง GoPro 10 นะครับวันนี้ ตรงนี้ก็เป็นคลองบงค้านะครับ เขตห้ามจับปลา สุดยอด ก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับ สวยงามนะครับ GoPro 10 Black นะครับ ไม่ต้องจุ่มน้ำก็ได้กลัวเครื่อง กลัวมีปัญหานะครับผม ต้องขอขอบคุณสมาชิกที่ติดตามชมคลิป เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในครั้งต่อไปครับ ร้อน 4K 60Y นะครับ 60Y จะโอเคกว่า 60Y จะชัดเจนกว้างกว่าครับ